ม สี่ทับหก และม สี่ทับสิบ นะคะสำหรับวันนี้นะคะในคาบเรียนออนไลน์นะคะ วิชาภาษาไทยนะคะสำหรับนักเรียนชั้นม สี่ทับหก นะคะ ก็จะเป็นคาบเรียนที่เจ็ดนะคะ แล้วก็นักเรียนชั้นม สี่ทับสิบ จะเป็นคาบเรียนที่หกนะคะ แต่ว่าวันนี้บังเอิญว่าทั้งสองห้องเนี่ยเรียนพร้อมกันนะคะ ดังนั้นครูก็จะสอนไปในเรื่องเดียวกันเลยนะคะ วันนี้นะคะเรื่องที่จะเรียนเดี๋ยวครูขอบอกก่อนนะคะ วันนี้ฟังดีๆนะคะว่านักเรียนจะต้องทำอะไรบ้างนะคะ ลำดับแรกนะคะ นักเรียนก็คือจะต้องเข้ามาเช็คชื่อนะคะที่ที่ใต้โพสต์นี้นะคะ หรือว่าใต้คลิปนี้นะคะ สำหรับทั้งกลุ่ม A แล้วก็กลุ่ม B เลยนะคะ ตอนนี้เราจะเรียนแบบทั้งสองกลุ่มนะคะ แล้วก็วันนี้จะนักเรียนทุกคนนะคะ ก็จะต้องจดนะคะ ต้องจดบันทึกนะคะ สิ่งที่เรียนในวันนี้นะคะ ลงไปในสมุดนะคะ แล้วก็พร้อมกับแบบฝึกหัดนะคะ ยกเว้นนะคะ นักเรียนนะคะ ชั้นม สี่ทับหก กลุ่ม B นะคะ ยกเว้นนะคะ ยกเว้นนักเรียนชั้นม สี่ทับหก กลุ่ม B นะคะ ที่จะไม่ต้องส่งสมุดนะคะ ไม่ต้องส่งสมุด เพราะว่านักเรียนม สี่ทับหก กลุ่ม B เนี่ย ได้ส่งแล้วที่โรงเรียนนะคะ ยกเว้นนะคะ นักเรียนม สี่ทับหก กลุ่ม B คนใดที่ยังไม่เคยส่งครูก็ให้ทำส่งนะคะ ใน ใน Moodle เหมือนเดิมนะคะ เหมือนตอนที่เราเรียนออนไลน์นะคะ ส่วนนักเรียนชั้นม สี่ทับสิบ ทั้ง A และ B นะคะ ต้องจดแล้วก็ทำการบ้านนะคะ แล้วก็ สี่ทับหก A นะคะ ก็ต้องจดและทำการบ้านนะคะอ่ะทีนี้เรามาเริ่มเรียนกันเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ สิ่งที่จะเรียนนะคะ วันนี้ก็คือนะคะ เรื่องนะคะคำในภาษาเขมรนะคะ วันนี้เรื่องที่จะเรียนก็คือคำที่มาจากภาษาเขมรนะคะ เป็นอย่างไรบ้างนะคะ เรามาดูกันนะคะ วันนี้หัวข้อนะคะ หยิบสมุดขึ้นมาจดนะคะ หรือว่าใครที่ไม่ได้รับสมุดกลับบ้านนะคะ สามารถที่จะใช้กระดาษนะคะ แล้วก็ช่วยเก็บนะคะ หลักฐานร่องรอยนะคะ การทำงานไว้ด้วยนะคะอ่าเริ่มที่สไลด์แรกนะคะ คำที่มาจากภาษาเขมรนะคะ ส่วนใหญ่แล้วนะคะ คำภาษาเขมรเนี่ยก็จะเข้ามาสู่ประเทศไทยนะคะ ก็หลายรูปแบบนะคะ ตั้งแต่อดีตแล้วนะคะ ถ้าใครที่เคยเรียนนะคะ วิชาประวัติศาสตร์ก็จะทราบดีว่าไทยกับเขมรเนี่ยมีความสัมพันธ์กันในหลายๆด้าน ไม่ว่าจะเป็นด้านการค้า การสงคราม การเมือง แล้วก็วัฒนธรรมต่างๆนะ ดังนั้นก็ไม่แปลกเลยที่ หากที่ชาติใดนะคะ มีการสัมพันธ์กันไม่ว่าด้านใดด้านหนึ่งเนี่ย ก็เป็นเรื่องปกติที่ เราจะรับคำรับภาษารับศิลปะวัฒนธรรมต่างๆเนี่ยเข้ามาในประเทศของเราด้วย ซึ่งในภาษาเขมรเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยคำที่เรายืมเขามาใช้เนี่ยก็มักจะไปปรากฏอยู่ในวรรณกรรม วรรณคดีนะคะ หรือแม้กระทั่งคำราชาศัพท์ก็เยอะมากเลยนะคะ แล้วก็ส่วนอื่นๆพวกคำที่เราพูดกันในชีวิตประจำวันเนี่ยก็ก็มีเหมือนกันนะคะ ก็คือจะมีทั้งส่วนที่อยู่ในวรรณกรรมวรรณคดี เป็นราชาศัพท์ด้วย แล้วก็เป็นส่วนที่คนธรรมดาสามัญเนี่ยไว้พูดคุยกันในชีวิตประจำวันเนี่ยก็มีเหมือนกันนะคะสำหรับหลักการที่เราจะสังเกตนะคะ เราจะสังเกตได้อย่างไรนะคะ มันก็มีข้อสังเกตอยู่นะคะว่าคำที่มาจากภาษาเขมรเนี่ยถ้าเราจะดูเนี่ยเขาจะมีลักษณะอย่างไรบ้างนะคะ แต่ข้อสังเกตเนี้ยก็เป็นเพียง ข้อสังเกตเท่านั้นนะคะ แต่ไม่ได้หมายความว่าจะต้องตรงตามหลักการนี้ทุกคำนะคะ เป็นเพียงข้อสังเกตนะคะ ที่เราจะใช้นะคะ เป็นหลักการในการสังเกตได้ว่าคำว่าอะไรบ้างนะคะ ที่เราเนี่ยยืมมาจากเขมรนะคะ ข้อสังเกตแรกเลยนะคะ ในคำภาษาเขมรเนี่ยมักจะไม่มีวรรณยุกต์นะคะ ไม่มีวรรณยุกต์นะคะ ยกเว้นนะคะ บางคำเท่านั้นนะคะ ที่ที่มีวรรณยุกต์นะคะ แต่ว่าเป็นภาษาเขมรนะคะ ก็อย่างเช่นนะคะ มีคำว่าคู่นะคะ เสน่งนะคะ แล้วก็เขม่า อ่า สามคำนี้มีวรรณยุกต์แต่เขาเป็นภาษาเขมรนะ แต่ว่าโดยส่วนมากแล้วเขมรนั้นจะไม่มีวรรณยุกต์นะคะ อ่ะ ทีนี้เวลานักเรียนโจทย์ อ่ะ ครูแนะนำนะคะ เวลาจดเนื้อหาในการบรรยายเนี่ย ในหัวข้อนี้เนี่ยนักเรียนจดเป็น mind mapping ก็จะดีนะคะ mind mapping จดหัวข้อแล้วก็จดตัวอย่างลงไปนะคะ ก็จะทำให้นักเรียนดูง่ายขึ้นนะคะ อ่ะ ดังนั้นครู อ่า กำหนดเลยแล้วกันนะคะ ว่าให้นักเรียนนะคะ จดเป็น mind mapping นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีแบบฝึกหัดอีกนิดนึงตอนท้ายนะคะ จากนั้นก็ส่งเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ นะคะ ส่งไปใน Moodle ได้เลยนะคะ อ่ะ ต่อไปนะคะ ลักษณะข้อที่สองค่ะ คำภาษาเขมรนั้นมักจะไม่ประวิสัญชนีนะคะ อะไรคือประวิสัญชนี รู้จักไหมคะ อะไรคือ ประวิสัญชนีนะคะ ไม่ประวิสัญชนี อ่ะ ประวิสัญชนีก็คือรูปแบบนี้ค่ะ สระอะแบบนี้ เห็นไหม อ่ะ นี่แหละคือประวิสัญชนี ก็คือสระอะแบบเต็มรูปแบบนั่นเองนะคะ แบบเต็มรูปเลยนะคะ เขาเรียกว่าประวิสัญชนี แต่คำในภาษาเขมรนั้น นักเรียนจะสังเกตได้เลยว่า มักจะไม่ค่อยมีสระอะแบบประวิสัญชนีเนี่ยปรากฏอยู่นะคะ อ่ะ อย่างเช่นคำที่ครูยกตัวอย่างมาให้ดูในวันนี้นะคะ อย่างเช่นคำว่าละอ เห็นไหมคะ ละ ละ ก็จะเป็น การออกเสียงอะแบบกึ่งเสียงนะคะ หรือเราเรียกว่าสระอะลดรูปนะคะ ก็คือมันจะไม่มีรูปประวิสัญชนีให้เราเห็นนะคะ ผจง ดังนั้นเวลาออกเสียงเราก็จะไม่ได้ออกเสียงอะแบบเต็ม เราก็จะไม่ได้ออกว่าผะจงอย่างเงี้ยไม่ใช่นะคะ เราจะออกเพียงกึ่งเสียงก็คือผจงนะคะผอบ ชงนอ่าอันนี้นะคะเป็นลักษณะตัวอย่างประกอบนะคะอ่าต่อไปนะคะ หลักสังเกตข้อที่สามค่ะ ในภาษาเขมรนะคะคำที่เรายืมมาจากเขมรเนี่ยมักจะนะคะใช้นะคะตัวสะกดรอเรือลอลิงยอหญิงนะคะในมาตราแม่กลนะคะในมาตราแม่กลนะคะอย่างเช่นคำว่าขจรสกสถนนะคะแล้วก็ผจญนะ สังเกตเลยนะคะว่าภาษาเขมรมักจะใช้ตัวสะกดรอเรือลอลิงยอหญิงในมาตราแม่กลนะคะต่อไป ข้อที่สี่ค่ะ มักใช้นะคะจอจานหรือสอเสือเนี่ยเป็นตัวสะกดในมาตราแม่กดอ่ะเมื่อกี้นี้เมื่อกี้นี้แม่กลนะคะอันนี้แม่กด อ่ะก็อย่างเช่นนะคะคำว่าเสด็จ ตรวจจรัสดำรัสสำเร็จเผด็จตรัสนะคะอ่ะคำเหล่านี้เราก็จะสังเกตเลยว่า หน้าตาของเขาเนี่ยก็คือเป็นคำที่เรายืมมาจากภาษาเขมรนั่นเองนะคะต่อไปนะคะข้อที่ห้า ลักษณะที่ห้า ภาษาเขมรมักจะควบกล้ำและอักษรนำนะคะควบกล้ำและอักษรนำ อ่าเป็นยังไงนะคะควบกล้ำนะคะควบกล้ำส่วนใหญ่อ่ะอย่างเช่น กระดาน กรออ่ะนี่เราเรียกว่าควบกล้ำนะคะ กระดาน กระจายกรอประสมอ่ะ อ่าเวลาคำเขมรเนี่ยหรือว่าภาษาเขมรดั้งเดิมเนี่ยเราก็จะสังเกตว่าคนที่พูดภาษาเขมรเนี่ยก็จะออกเสียงแบบควบกล้ำเป็นส่วนใหญ่นะคะควบกล้ำรอเรือนะคะโดยเฉพาะ คนทางแถบนะคะภาคตะวันออกเฉียงเหนือของไทยนะคะทาง อีสานใต้นะคะเช่นสุรินทร์นะคะบุรีรัมย์นะคะก็จะเป็น โซนจังหวัดพื้นที่นะคะที่ได้รับอิทธิพลจากภาษาเขมรมากที่สุดนะคะเนื่องจากว่า จังหวัดทางอีสานใต้เนี่ยมีดินแดนนะคะที่ติดกับชายแดนของประเทศเขมรนั่นเองนะคะะประกายอ่ะปรนะคะ กระจอกอ่ะกรนะคะอ่ะหรืออาจจะเป็นคำควบกล้ำอื่นนะคะอย่างเช่นขลังขลาดอันนี้ก็จะเป็นขอรอนะคะอ่ะนอกจากเป็นการควบกล้ำแล้วเนี่ย อีกลักษณะหนึ่งที่เด่นมากเลยของภาษาเขมรนะคะนั่นก็คือในเรื่องของการใช้อักษรนำนะคะอย่างเช่นขนาด ขอนอ ขจี สนุกสนาน อย่างเงี้ยนะคะ อันนี้เราเรียกว่าอักษรนำนะคะ เสด็จ อักษรนำก็คือหมายความว่าพยางค์ที่สองเนี่ย พยางค์หลังเนี่ย มันจะมีเสียงหอนำนะคะ ถนน เฉลียว ฉลอง ขนุน ถนอม สงบ เป็นต้นนะคะ อันนี้ อันนี้เป็นเพียงตัวอย่างนะคะ ที่ ที่เป็นคำที่ไทยนะคะ ยืมมาจากเขมรนะ ซึ่งเท่าที่ดูในตัวอย่างเนี่ยก็ถือว่ามีจำนวนค่อนข้างเยอะแล้วนะคะ ต่อไปลักษณะข้อที่หก คำราชาศัพท์ของไทยนะคะ ก็ส่วนใหญ่เราก็รับมาจากเขมรเหมือนกันนะ ในเรื่องของคำราชาศัพท์บางคำนะคะอ่ะอย่างเช่นคำว่าทูล เขนย ขนง ตรัส เสวย บรรทม เสด็จนะคะอ่ะคำเหล่านี้ก็เป็นคำที่เรายืมเขมรมา แต่ว่าไม่ได้ใช้กับคนธรรมดาสามัญนะคะ แต่ว่านำมาใช้กับ คำราชาศัพท์นะคะ เป็นอีกระดับภาษาหนึ่งนะคะ ต่อไปหลักสังเกตข้อที่เจ็ดนะ คำเขมรเนี่ยมักจะขึ้นต้นด้วย บัง บัน บัม แล้วก็บันนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกหลักหนึ่งที่สังเกตง่ายมากนะคะ ถ้าเจอคำที่ขึ้นต้นด้วยบัง บัน บัม บันเนี่ย มักจะมาจากเขมร มักนะ คำว่ามัก มักคือไม่ได้หมายความว่าทุกคำนะ มักคือส่วนใหญ่นะคะ มักแปลว่าส่วนใหญ่ อ่ะ อย่างเช่นนะคะ บังคม บังเกิด บังอาจ นะคะ อ่ะ หรือถ้าขึ้นต้นด้วยบันนะคะ บันเหิน บันดาลนะคะ ขึ้นต้นด้วยบัม อ่ะ ก็จะมีบำเพ็ญ บำบัด นะคะ หรือขึ้นต้นด้วยบัง บังก็มี อ่ะ เพิ่มไปอีกคำหนึ่งนะคะ ตรงนี้ในสไลด์ยังไม่ได้เขียนนะคะ เพิ่มไปขึ้นต้นด้วย ด้วยด้วยบัน อ่ะ บัง อ่ะ มีแล้วคำแรก อ่ะ โทษทีนะคะ ครูเพิ่งเห็น อ่ะ ก็จะมีบันที่เป็นรอหันนะ บันที่เป็นรอหันนะคะ เช่นบรรทม บรรจง บรรจุนะคะ อ่ะ ส่วนบังก็จะเป็นพวกบังออน บังเอิญ บังเกิด บังคม อะไรพวกเนี้ยนะ ถ้าคำที่มีลักษณะแบบนี้นะคะ ก็คือเป็นคำที่ไทยนะคะ ได้ยืมมาจากเขมรนะคะ เมื่อกี้นี้ครูบอกว่าทางอีสานใต้ใช่ไหมที่ติดกับเขมรอ่ะ แล้วก็ยังมีอีกโซนนึงนะคะ ที่ติดกับชายแดนเขมรอีกฝั่งนึงเช่นเดียวกันนะคะ แต่ว่าอาจจะติดในฝั่งของทะเลเขมรนะคะ นั่นก็คือทางจังหวัดตราดนั่นเองนะคะ ตราดนะ ก็อาจจะติดในชายแดนของทะเลนะคะ แล้วก็อีกฝั่งนึงก็จะมีทางสระแก้วอ่ะ อันนี้ก็จะเป็นจังหวัดที่รับวัฒนธรรมของเขมรมาด้วยนะคะ ต่อไปหลักการสังเกตข้อที่แปดนะคะ ก็มักจะขึ้นต้นนะคะ ด้วยคำว่าคำสระอำทั้งหลายนะ กำ คำ จำ ชำ ดำ ตำ ทำ อ่ะ พวกนี้ก็จะเป็นหลักสังเกตว่ามักจะมาจากเขมรนะคะ อ่ะ อย่างเช่น จดตัวอย่างไปนะคะ กำเดา กำจัด กำลัง กำแพง คำนะคะคำนับนะคะจำจำเรียง ดำเนินตำนานทำนายดำริกำเนิด จำหน่ายตำรวจ ชำนาญชำร่วยชำรุดอ่ะพวกนี้นะคะเสียงอำอำทั้งหลายเนี่ยนะคะก็จะเป็นหลักสังเกตว่ามาจากภาษาเขมรนะคะต่อไปหลักข้อสุดท้ายข้อที่เก้าแล้วนะคะข้อที่เก้านะอ่ะบันทึกเป็นเป็น mind mapping แล้วกันเนอะดูง่ายนะคะจะได้ส่งมาเป็นเป็นชิ้นงานด้วยนะคะคำภาษาเขมรส่วนใหญ่แผลงคำได้นะคะคำว่าแผลงแปลว่าแผลงแปลว่าอะไรคะ คำว่าแผลงนะคะคำว่าแผลงแปลว่าเปลี่ยน แปลว่าเปลี่ยนนะคะดังนั้นแผลงคำก็คือภาษาเขมรเนี่ยเขาจะมีหลักการแผลงคำก็คือหลักการเปลี่ยนรูปคำนั่นเอง เปลี่ยนแปลงรูปคำอ่ะเปลี่ยนแปลงอย่างไรนะคะในการเปลี่ยนแปลงรูปคำเนี่ยส่วนใหญ่แล้วคำเขมรหนึ่งพยางค์เนี่ยเขาสามารถนำมาแผลงคำได้นะคะแผลงคำจนกระทั่งกลายเป็นคำสองพยางค์แต่ว่ายังคงมีความหมาย คงเดิมนะคะมีความหมายคงเดิมอ่ะอย่างเช่นตัวอย่างนะคะในตัวอย่างคำแรกเลยคำว่ารำนะคะก็แผงมาเป็นระบำอ่าแผงแล้วก็จะเป็นสองพยางค์แต่ความหมายรำกับระบำก็ยังคงเหมือนเดิมนะคะอันนี้เรียกว่าหลักของคำแผลงนะคะช่วยนะคะคำว่าช่วยก็แผงมาเป็นชำร่วยนะคะชำร่วยนะคะดังนั้นเวลาที่ไทยยืมมาเนี่ยคือปกติแล้วช่วยกับชำร่วยของเขมรเนี่ยเขาก็ความหมายเดียวกันนะคะแต่เวลาไทยยืมมาเนี่ยไทยก็ยืมช่วยมาด้วยยืมชำร่วยมาด้วยแต่พอนำมาใช้เนี่ยปรากฏว่าไทยก็ใช้ช่วยในความหมายหนึ่งแล้วก็ใช้คำว่าชำร่วยในอีกความหมายหนึ่งแต่จริงๆแล้วดั้งเดิมเนี่ยก็มาจากคำศัพท์เขมรนะคะชำร่วยก็แปลว่าช่วยนะคะต่อไปถก ก็แผลงมาเป็นทรกนะคะและตรวจก็แผงมาเป็นตำรวจนั่นเองนะคะอ่ะหมดแล้วนะคะหลักการสังเกตคำที่มาจากภาษาเขมรทั้งหมดเก้าข้อด้วยกันนะคะให้นักเรียนสรุปนะคะเป็น mind mapping นะคะที่จะเตรียมส่งงานนะคะในเย็นนี้นะคะนอกจากจะสรุปเสร็จแล้วนะคะสิ่งที่นักเรียนจะต้องทำอีกอย่างหนึ่งนะคะทั้งห้อง หกนะคะแล้วก็ห้องสิบนะคะยกเว้นยกเว้น สี่ทับหก กลุ่ม B ไม่ต้องนะคะเนื่องจากทำแล้วนะคะอ่ะ วันนี้นะคะการบ้านอ่ะมีการบ้านนิดหนึ่งนะคะเพื่อที่จะได้ทดสอบนะคะว่าเข้าใจไหมอ่ะวันนี้แบบฝึกหัดคือ ให้นักเรียนฝึกแผลงคำนะคะครูจะมีคำมาให้ทั้งหมดสิบห้าข้อนะคะเป็นการแผลงคำนะอ่ะเราค่อยๆดูไปนะคะอย่างเช่นอ่ะยกตัวอย่างข้อแรกนะคะ มีคำว่าเดินมาให้นะคะคำว่าเดินนะคะมีการแผลงคำแผลงคำกลายเป็นคำว่าอะไรอ่ะตัวอย่างนะคะตัวอย่างข้อแรกเฉลยให้ก่อนนะคะคำว่าเดินเมื่อแผลงคำแล้วก็จะกลายเป็นคำว่า ดำเนินนั่นเองนะคะอ่ะดังนั้นนักเรียนจะต้องทำแบบนี้นะคะเวลาแผลงคำแล้วหมายความว่าความหมายเขาจะยังเหมือนเดิมนะเราลองลองลองดูนะคะบางคำเนี่ยคำแผลงส่วนใหญ่เนี่ยเมื่อแผลงแล้วเนี่ยก็จะยังมีเสียงนะคะใกล้เคียงกับคำเดิมนะคะอ่ะข้อสองคำว่าพักนะคะสามเสียงสี่สวยห้าตรวจ หกแจก เจ็ดอวยแปดจงเก้าทายนะคะ อ่าสิบกราบ อ่า ต่อไปนะคะข้อสิบเอ็ดนะคะแข็งอ่าสิบสองเกิดสิบสามครบสิบสี่ชาญสิบห้าตรัสอ่ะมีการบ้านทั้งหมดนะคะสิบห้าข้อด้วยกันนะคะอ่ะสิบห้าข้อนี้ก็สำหรับทั้ง สี่ทับหก แล้วก็ สี่ทับสิบ ที่เรียนในวันนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวครูทวนให้อีกนิดนึงนะคะว่าวันนี้เราต้องทำอะไรบ้างนะคะภาระงานของเรานะอ่ะสิ่งที่ต้องทำวันนี้นะคะวิชาภาษาไทยม สี่ทับหก กับม สี่ทับสิบ ที่น่ารักของครูนะคะอ่ะวันนี้อ่ะเรามาดูเลยนะในหน้านี้คือใบสรุปแล้วว่าวันนี้เนี่ยต้องทำอะไรบ้างนะคะใครอยู่ สี่ทับสิบ ดู สี่ทับสิบ ใครอยู่ สี่ทับหก ดู สี่ทับหก อย่าดูผิดห้องนะจ๊ะอ่ะ วันนี้นะคะนักเรียนสิ่งที่เรียนจะต้องทำเหมือนกันเลยนะทั้งสองห้องของครูก็คือจดเนื้อหาเรื่องคำยืมภาษาเขมรเนี่ยแหละอ่ะครูเพิ่มเติมนิดนึงขอเป็น mind mapping อ่ะขอเป็นรูปแบบ mind mapping แล้วกันเนาะอ่ะจะได้ดูดีนะคะทำให้สวยงามเลยครูจะเก็บเป็นคะแนนต่อไปนี้สมุดนี่คือเป็นคะแนนหมดนะอ่ะเป็น mind mapping เหมือนกันนะอ่ะ อ่ะห้องหกด้วยนะอ่ะเป็น mind mapping นะคะพร้อมแบบฝึกหัดสิบห้าข้อเมื่อกี้นี้ห้าคะแนนนะคะ ให้นักเรียนนะคะส่งนะคะลงไปใน Moodle นะให้ทำเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ นะคะทำไฟล์ พี ดี เอฟ นะ เวลาส่งนะจ๊ะขอเป็น พี ดี เอฟ อ่ะ พี ดี เอฟ เลยนะส่งไปใน Moodle นะในวันนี้เลยนะคะภายในเวลา สิบหกนาฬิกานะคะถ้าใครส่งช้าระบบก็จะอนุญาตให้ส่งอยู่แต่มันจะขึ้นเลยว่าช้ากี่วินาทีนะจ๊ะดังนั้นขอให้ทุกคนส่งให้ตรงเวลานิดนึงนะคะจะได้คะแนนเต็มใครส่งช้าอดแน่ๆคะแนนเต็มนะคะก็ต้องอ่าโดนหักลบเรื่องเวลาไปดังนั้นส่งให้ครบนะคะส่วนวันนี้นะคะค่าเอ่อม สี่ทับหก กลุ่ม A ไม่ต้องเอ่อกลุ่ม A ต้องทำแต่กลุ่ม B ไม่ต้องแต่ม สี่ทับสิบ นี่คือทั้งหมดนะคะเพราะว่าเรียนพร้อมกันพอดีนะอ่ะส่วนวันนี้อย่าลืมทั้งหมดทุกคนเลย สี่ทับหก และ สี่ทับสิบ ทุกคนไม่ว่าจะเป็นกลุ่มใดนะคะอย่าลืมไปเช็คชื่อใต้คอมเมนต์นะคะ อ่าเช็คชื่อตอน ยี่สิบ นาทีแรกของคาบนะเออยี่สิบ นาทีแรกของคาบก็เข้าไปเช็คเลยนะคะใส่พิมพ์ชื่อกับชั้นแล้วกันนะคะเผื่อมันโพสต์เดียวกันนะคะครูจะได้แยกออกนะอ่ะโอเคดังนั้นเดี๋ยวไปเจอกันใน กลุ่มนะคะกลุ่ม Facebook ม สี่ ได้เลยนะคะแล้วก็ส่งงานนะคะทีนี้ต่อไปนี้เวลาส่งงานอ่ะครูแนะนำนิดนึงใน Moodle อ่ะเดี๋ยวครูขอไปเปิดใน Moodle ให้เรียนดูก่อนนะว่าครูมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างนะคะ ใน Moodle นั้นนะอ่ะใน Moodle นะคะ ตอนนี้ครูจะมีการเปลี่ยนแปลงแล้วนะ ใน Moodle จะมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยนะ เวลาส่งงานเพื่อพอดีครูสอนหลายห้องเนอะนักเรียนจะได้ไม่สับสนนะคะอ่ะดังนั้นเวลาส่งงานนี่ก็เลื่อนลงไปเลยค่ะ เลื่อนลงไปนะอ่ะเลื่อนลงไปนะอ่ะเลื่อนลงไปเรื่อยๆ จนกว่าจะเจอห้องเช็คชื่อเข้าเรียนอ่ะถ้าครูไม่ได้ให้เช็คก็ข้ามไปอ่ะทีนี้เวลาจะส่งงานนี่ค่ะที่ครูอยากจะบอกเห็นไหม ดูตามห้องเลย ใครอยู่ห้องไหน สี่ทับหก ก็เข้าไปแล้วมันจะมีนะคะ เดี๋ยวตอนนี้มันยังไม่มีนะคะ แต่เดี๋ยวตอนส่งงานมันจะมีขึ้นว่าให้ส่งอะไร ก็คือให้เรียนเข้าเป็นห้องอ่ะ สี่แปด สี่ทับสิบ นะคะ ห้องใครห้องมันเรียกว่าบล็อกใครบล็อกมันเลยนะอ่ะอันนี้ครูแจ้งไว้นะคะ ถ้าใครส่งผิดห้อง ครูก็จะไม่ได้กลับไปไม่เปิดตรวจนะ ถือว่าผิดห้องนะ เออ ดังนั้นเราก็ต้องทำความเข้าใจนะคะอ่ะนะคะ ดังนั้นอ่ะหน้านี้ดูให้ดีนะคะ หน้านี้คือจะเป็นการสรุปแล้วว่าเราจะทำอะไรนะคะอ่ะโอเคนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันนะคะ ในคาบเรียนถัดไปนะคะสำหรับวันนี้ขอให้ทุกคนนะคะ สนุกสนานนะคะ และได้รับความรู้จาก การเรียนเรื่องคำยืมจากภาษาเขมรนะคะ กับครูวาสนานะคะสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ